ເອົາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຖ້າເບິ່ງເດີ ບັດນີ້ເພິ່ນຊິສູບໝາກພິກໃຫ້ເບິ່ງເດີນີ້. ນີ້ຄືໝາກພິກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຊິສູບໃຫ້ເບິ່ງ. ມີຢາແລ້ວກໍມີພິກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພິກຫ້າວເນາະ.
No battery. Please charge.
ໄປຮອດເສີຍ.
Low battery.
ໄດ້ແລ້ວ.
Please charge.
ລົງມາບັດນີ້ ໂອເຄ ກໍສຸດ
Low battery. Please charge.
ເອົາ
ຢາແລ້ວກະແມ່ອອກອັນນີ້ແລ້ວກະ
ຊຸບຈະໄດ້ຢາ
ອໍ ລະມັດແຂນກ່ອນ
ມັດແຂນກ່ອນ.
ເອົາແມ່ເຖົ້າມາແລ້ວແມ່.
ມາ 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 ມັດແຂນມາໄດ້.
ໄດ້ຜູ້ເຖົ້ານັ້ນ ມາເຖົ້າໃສ່
ມາ ມາ ມາ
ໃສ່ບໍ່ແລເດ້.
ເອົານີ້.
โอ้พ่อผมไม่หยุดเลย
ใช่อันลูกพ่อที่ใช่ลูกพ่อนะ
เมื่อแล้ว
มันเมืองงัวมาแล้ว
หมวดนี่ละพ่อนบอกอย่าย่า
หมดบ้านเลยนะ
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขานี่
มาเข้านะ
นั่งนะจักเพียง
ให้ไปมาอย่างนั้นบ่
เป็นมาเหี่ยวจนเพียงเหี้ย เหี่ยวเพียงเหี้ยน้หัว
มาละเช้า
หมาเช้าโอ้ แม่น่ะคนเช้ามาชิด
ให้จะมาหลาย
เออล่ะเมื่อใดก็มาอยู่เนาะ
แล้วกันย่าเป็นมาแล้วเนาะเพียน
โอ้เป็นเนาะกันเข้า งาน หอมจะตัวดมเอาดังดมเหรอหอม
หอมโขเม่งอันนั้นกูนะมีจันกูนะ
เนี่ยมานี่เลย
โขมีจันตำโขคือจะว่ามันแซ่บ
จักยังหาดกันยัง800อยู่
นั่น
ใส่ไปกินเกี่ยวเขาจักจัน
บัดอันบัดไปบัดนี้ชั่วนะเด้อ
นี่แต่ไปติดไปนานๆเลยได้อยู่มือ400ฮะ
ว่างมันเป็นนางกับไปการมาโลได้ตั้งแต่80
มีแต่ตัวแม่ได้หลายอยู่นี่นะ ไข่เต็มท้อง
เออไข่แล้ว
ไข่แล้ว
ไข่แล้ว
โอ้ยชูจะไปเถอะชูกินนะ โอ้100 ตัว 30,000
มันจะซื้อนั่นแหละ
มันจะซื้อ
ต่างละ15,000
นับเพียงอะไร นับเพียง นับเพียง เราโต
ยายไป
ไปพวก
เข้าไปก็แหละ
อันนี้ก็คือการ ฟ้อนหมอพ่อแม่พี่น้อง เนาะตามฮีตของประเพณีอันดีงามของ ชนเผ่าลาวเทิงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าชนเผ่าหรือเผ่าชนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หมอบ่มีแพ้ กระโตกพะโลบ่มีแพ้
เอาเนี่ย
ให้เราไปตะพอนหัน ตะพอนให้เราบอก
เรามากิน
บอกเขาห้ามยา ห้ามยาห้ามยาต้องแป้งด้วย
ห้ามแล้ว
ให้เราบอกอันนักแก้ว
โอ้ยโบใส่บักเพชรแล้วว่าโอ้ย
ใส่แล้วนะ
ใช่แล้ว
ใส่มาโลด เท่เลย หมอมาแล้วเอาหนวดให้ หนวดหมดแรง หนวดหมดแรง
พังหน้าพังหลังก่อนนะเลย
เออให้เลย
พังผมเป็นพังผู้หรือกันจะเกิด
เอาเลยลำลำเลยฟังก่อน ฟังลำจ้ะ
ฟังก่อน คำก็คำมาได้ไหม
นี่เฮ็ดแล้ว
มาขอจะนอนแค่กินหงบ่ โอ้นะ ใครว่าทกบ่แม่นงัว คนขั้วบ่แม่นบ่จะบ่ โอ้นะ เอาผ้ากระบุงบ่แม่นบ่าผ้ากระกาบ่แม่นเบื้องน้ำเจ้าบ่แม่นข้างจะบ่ จ่าเชิบยังนอนเลยเด้ สองคนมันเป็น เจ็บหลี
บาดนี้แล้วหมอเบิ่งแล้วเด้อตู้น่ะ
โอ้ยเด้ เชิญจะลงมาแม่ คนงามเอ้ย
เอาหมอดูก่อน
โอ้ยเด้นางน้อยผ้าละนี่เอ้ย จะเป็นหูกุกปะตาเดียวยืนผ้า
นี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้เบิ่งอันนั้นน่ะ ถ้าเบิ่งนี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะยาพุกเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องมักพริกมากนึงเนาะ
แล้วเอ้ยบีบแล้ว
ว่าเพิ่นสิ สูบได้บ่จังใดนั้นไปติดตามรับชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยาปุกเนาะมียาแล้วก็มีมักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพชร3 เม็ด
โอ้ยได้แล้วนะอันนี้ก็ได้
ว่าบรรลุ
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นว่ามักพริกนี่มี3เม็ด เนาะห้ำเข้ากันแล้วกับยาสูบ อันยาปุกอะไรพ่อแม่พี่น้องกับมักพริกเนาะ ว่าเพิ่นสิสูบได้บ่หรือบ่นั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจังไดไปติดตามรับชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องตอนต่อไป
โอ้ยเนาะเพิ่นจำตะกี้ตำต้อยตำก้อยคนเพิ่นเด้อ โอ้ยเนาะเพิ่นเอาตามฮีเพิ่นเนาะ12เอาตามของเพิ่น14ได้ ลูกเอ้ย โอ้ยเนาะใจกล้าเพิ่นจังว่าได้เนาะใจเด่นเพิ่นจังว่านะ ใจบ่กล้า
ฮ้อน
วัน
ฮ้อนเหลือเกินโต๊ะ แรกช่องข้าวช่องข้าว
เด็กให้ป้าเอาหรือได้
อืม
แมลงออกข่าว
ข้าวต้ม
โอ้
ไข่แล้วต้ม
เดี๋ยว
เขาไม่ข้าว
จะโมงจะโมง
ไข่